หนังสือเสียง The Law of Success EP ที่ 51 บทที่ 11 ความคิดถูกต้องเที่ยงตรง หน้า 552-559 ความล้มเหลว คุยกันท้ายบท สวรรค์ผู้ฉลาดรอบคอบ ได้จัดชีวิตมนุษย์เอาไว้ ในแบบที่ว่า คนทุกๆคน เมื่อได้ผ่านมาถึง วัยรู้จักเหตุผลแล้ว จะต้องแบกไม้กางเขน แห่งความล้มเหลว ในแบบใดแบบหนึ่ง จากภาพที่ปรากฏนี้ ท่านจะได้เห็นไม้กางเขน ที่หนักที่สุด และโหดร้ายที่สุด ความยากจน คนหลายร้อยล้านคน ที่มีชีวิตอยู่ในโลกทุกวันนี้ พบความจำเป็นที่จะต้องต่อสู้ ภายใต้ภาระอันหนักอึ้งของไม้กางเขนนี้ เพียงเพื่อที่จะประทังชีวิตของตน ไว้ด้วยสิ่งจำเป็นของชีวิต3ประการ ที่ซุกหัวนอน อาหารยาไส้ และผ้าห่อกาย การแบกไม้กางเขน แห่งความยากจนนี้ ไม่ใช่เรื่องตลก แต่ข้อเท็จจริงที่เด่นที่สุดก็คือ ชายและหญิงที่ประสบความสำเร็จอยู่ในปัจจุบันต่างก็พบว่ามันเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นที่พวกเขา จะต้องแบกไม้กางเขนนี้เอาไว้ในบางขณะก่อนที่เขาจะมาถึง ความล้มเหลวได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่าเป็นความอัปยศ มีเพียงคนส่วนน้อยที่สามารถเข้าใจได้ว่าความล้มเหลวจะเป็นความอัปยศก็ต่อเมื่อเรายอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้น ในเมื่ออันที่จริงแล้ว ความล้มเหลว ยากนักที่จะเป็นเรื่องถาวร จงทบทวนประสบการณ์ของท่านที่ผ่านมาเพียงชั่วไม่กี่ปี แล้วท่านจะเห็นว่าโดยทั่วๆไปแล้ว ความล้มเหลวของท่านจะกลับเป็นผลดีในภายหลัง ความล้มเหลวสอนบทเรียนที่จำเป็นแก่มนุษย์ อย่างที่เขาไม่อาจที่จะเรียนรู้ได้หากปราศจากมัน ยิ่งกว่านั้น มันยังสอนด้วยภาษาที่เป็นสากล บทเรียนอย่างหนึ่ง ที่มันมักจะสอนเรา ก็คือความถ่อมตัว ไม่มีคนผู้ใดที่ยิ่งใหญ่ อยู่ได้โดยไม่รู้สึกว่าต่ำต้อย และไร้ความสำคัญเมื่อเทียบกับสิ่งต่างๆรอบตัวและดวงดาวที่อยู่เหนือศีรษะ ลูกคนร่ำรวยแต่ละคนที่กลายเป็นคนที่สร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติจะต้องมีคนอื่นๆอีก 99 คนที่ทำงานอันมีประโยชน์เช่นนั้นด้วยการก้าวผ่านความยากจนและเคราะห์กรรมมาอย่างโชกโชนความจริงข้อนี้เป็นเสียยิ่งกว่าความบังเอิญส่วนใหญ่ของคนที่เชื่อว่าตนล้มเหลวมิได้ล้มเหลวจริงๆเลยสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นความล้มเหลวนั้นเป็นเพียงความพ่ายแพ้ชั่วคราวเท่านั้นถ้าท่านเวทนาสงสารตนเองและรู้สึกว่าท่านล้มเหลวลองคิดดูสิว่าท่านช่างเป็นคนที่ไม่ได้ความสักเพียงไร ถ้าท่านจะเปลี่ยนฐานะกับคนอื่นๆที่มีสาเหตุจริงๆที่จะมาอ้างเป็นข้อแก้ตัวของตนในนครชิคาโก มีหญิงสาวสวยอยู่คนหนึ่งเธอมีในตาสีฟ้าใบหน้าที่สะสวยและน้ำเสียงที่มีเสน่ห์จับใจ เธอได้รับการศึกษาอบรมมาเป็นอย่างดีและมีชายที่ดีที่สุดเป็นคู่หมั้น 3 วันหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเธอพบว่าเธอมีเลือดของคนผิวสี อยู่ในสายเลือดคู่หมั้นของเธอปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเธอ คนผิวสีไม่ต้องการเธอ และคนขาวก็ไม่สมาคมกับเธอระหว่างเวลาส่วนที่เหลือของชีวิตเธอต้องทนอยู่กับตาบาปของความล้มเหลวที่ถาวรจงจำไว้ว่านี่แหละคือความล้มเหลวที่ถาวรนี่คือเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งซึ่งถือกำเนิดมาจากหญิงที่ไม่ได้สมรสและถูกพามาทิ้งไว้ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าถูกเลี้ยงดูมาอย่างไม่มีชีวิตจิตใจ มิเคยได้ลิ้มรสของความรักจากแม่ผู้บังเกิดเกล้าตลอดชีวิตของผู้หญิงเคราะห์ร้ายคนนี้จะต้องรับกรรมที่คนอื่นก่อเอาไว้อย่างไม่มีทางแก้ไข ท่านโชคดีเพียงใด ถึงแม้ว่าอะไรก็ตามที่จะเป็นความล้มเหลวในจิตใจของท่านที่ท่านไม่ได้เป็นผู้หญิงคนนี้ถ้าท่านมีร่างกายที่สมบูรณ์และจิตใจเป็นปกติท่านก็มีมากพอแล้วแก่การที่จะขอบคุณ ยังมีคนอีกนับล้านมิได้โชคดีถึงขนาดนี้ จากการศึกษาบุคคลกว่า100 คน ที่โลกรองรับว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาชีพต่างๆ ได้แสดงว่าพวกเขาต่างก็ถูกบังคับให้ต้องได้รับความลำบากและพ่ายแพ้ชั่วขณะหนึ่ง แม้จนกระทั่งความล้มเหลวอย่างที่ท่านอาจจะไม่เคยลิ้มรสชาติหรือไม่มีวันรู้จักด้วยซ้ำ วูดเวิร์ธวินสัน ต้องลงไปนอนอยู่ในหลุมฝังศพเร็วเกินไป ในฐานะเหยื่อของการใส่ร้ายป้ายสีและความสิ้นหวัง ไม่ต้องสงสัยเลยที่เขาเชื่อว่าตนเองล้มเหลวจริงๆ กาลเวลาที่มหัศจรรย์ ผู้ที่แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดทั้งปวง และเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นความสำเร็จ จะจารึกชื่อวูดโรวินสัน ไว้หน้าสุดของผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง คนที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ มีน้อยคนที่จะเห็นความล้มเหลวของวินสัน ในที่สุดแล้วจะกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิดความต้องการในสันติภาพอย่างกว้างขวาง จนกระทั่งสงครามกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ลินคอร์ดตายเร็วเกินไป โดยไม่ทันเห็นว่าความล้มเหลวของเขาได้กลายเป็นรากฐานอันมั่นคงของประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โคลัมบัสตายไปในฐานะนักโทษที่ถูกล่ามโซ่ โดยไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าความล้มเหลวของเขาได้กลายเป็นสิ่งที่นำไปสู่การค้นพบประเทศที่ยิ่งใหญ่ไพศาลที่ลินคอร์ดและวินสันช่วยพิทักษ์เอาไว้ด้วยความล้มเหลวของตน จงอย่าได้ใช้คำว่าความล้มเหลวอย่างสุรุ่ยสุร่าย จงจำไว้ว่าการแบกไม้กางเขนที่น่าเบื่อหน่ายเพียงชั่วขณะหนึ่งมิใช่ความล้มเหลว ถ้าท่านมีเมล็ดพันธุ์ของความสำเร็จที่แท้จริง อยู่ภายในเคราะห์ร้ายเพียงเล็กน้อยและความพ่ายแพ้ชั่วคราว จะเป็นเพียงสิ่งที่บำรุงรักษาเมล็ดพันธุ์นั้นเอาไว้ แล้วทำให้มันผลิออกมาสู่ความเติบโต เมื่อปรีชาชาญของสวรรค์ต้องการชายหรือหญิงสักคนหนึ่ง เพื่อทำงานที่จำเป็นบางอย่างให้แก่โลก คนที่โชคดีจะถูกทดสอบโดยผ่านความล้มเหลวบางอย่าง ถ้าท่านผ่านสิ่งที่ท่านเชื่อว่าเป็นความล้มเหลว จงอดทน บางทีท่านอาจจะกำลังถูกทดสอบอยู่ก็ได้ ไม่มีคนผู้ใด ที่จะได้รับเลือกเข้ามาบริหารงานที่สำคัญโดยไม่ได้ผ่านการทดสอบว่าเป็นคนที่ไว้วางใจได้มีความจงรักภักดีมานะอดทนและมีคุณสมบัติที่จำเป็นประการอื่นๆความรับผิดชอบและการตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อย่อมจะไหลมาเทมาสู่คนที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ชั่วคราวว่าเป็นความล้มเหลวข้อพิสูจน์ของคนผู้หนึ่งก็คือการต่อสู้ของเขาความทรหดที่เขาแสดงให้เห็นในแต่ละวันวิธีที่เขาพึ่งตนเองและรับมือกับการโจมตีและคุกคามของโชคชะตาคนขาดสามารถที่จะยิ้มได้เมื่อไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวเมื่อมันไม่มีอะไรความก้าวหน้าของเขาก็จะถูกกักขัง เพียงเพื่อที่จะรอยืนขึ้นชัยโยโห่ร้องขณะที่คนอื่นๆบางคนโด่งดังขึ้นมามันไม่ใช่ชัยชนะในตอนสุดท้ายแต่การต่อสู้ที่พี่น้องกระทำคนผู้ซึ่งถูกผลักเข้าชนกำแพงยังคงลุกขึ้นยืนและรับมือกับการกระหน่ำตีของชะตากรรมด้วยการเชิดหน้าสูงเลือดอาบถลอกปอกเปิกและซีดเซียวคือคนที่ชนะในไม่ช้าไม่นานเพราะว่าเขาไม่ได้กลัวที่จะพ่ายแพ้มันอยู่ที่การทุบตีที่ท่านได้รับและการกระแทกที่ท่านโดนเข้าและความสะดุ้งตกใจ ที่หวาดกลัวของท่านหานสู้ วันเวลาแห่งความเศร้าโศกและความเสียใจที่ไร้สาระรางวัลที่หลุดมือของท่านไป ที่ทดสอบความสามารถของท่านและพิสูจน์คุณค่าของท่านมันไม่ใช่การโต้ตอบที่ท่านกระทำลงไปหรอกแต่กระหน่ำตีที่ท่านได้รับจากโลกเก่าที่แสนดีนี้ที่จะชี้ว่าเนื้อในของท่านเป็นของจริงความล้มเหลวมักจะกำหนดคนให้อยู่ในฐานะที่จะต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษหลายคนยื้อแย่งเอาชัยชนะหลังจากพ่ายแพ้ต่อสู้ด้วยการหันหลังชนกำแพงซึ่งเขาไม่สามารถล่าถอยซีซ่ามีความต้องการมานานที่จะเอาชนะอังกฤษพระองค์กางเรือใบออกขนทหารมายังเกาะอังกฤษอย่างเงียบๆเมื่อขนกองทัพและเสบียงอาหารขึ้นฝั่งแล้วพระองค์ก็สั่งให้เผาเรือทิ้งทั้งหมด สั่งทหารให้ล้อมวงเข้ามาแล้วตรัสว่าบัดนี้จะมีแต่ชัยชนะหรือความตายเท่านั้นเราไม่มีทางเลือกพวกเขาชนะคนเรามักจะชนะเมื่อเขาตัดสินใจที่จะทำเช่นนี้จงเผาสะพานที่อยู่ข้างหลังท่าน แล้วสังเกตดูว่าท่านทำงานได้ดีสักเพียงไร เมื่อท่านรู้สึกว่าท่านไม่มีทางที่จะล่าถอย นายตรวจรถเมล์คนหนึ่ง ยื่นใบลาพัก เพื่อที่จะทดลองทำงานในบริษัทที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง ถ้าฉันทำไม่ได้ ผลในงานอย่างใหม่ เขาพูดกับเพื่อนคนหนึ่ง ฉันก็สามารถที่จะกลับไปทำงานเดิมได้เสมอ ปลายเดือนนั้น เขากลับไปที่เดิม พร้อมกับยอมรับโดยสิ้นเชิงว่า หมดความทะเยอทะยานที่จะทำสิ่งอื่นใด นอกเหนือจากงานบนรถเมล์ หากว่าเขาลาออกแทนที่จะเพียงลาพัก เขาคงจะไปได้สวยในงานอย่างใหม่ กลุ่ม 13 วงเล็บเปิด The 13 Club วงเล็บปิด ขยายตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว วงเล็บเปิด ซึ่งบัดนี้ระบาดไปทั่วประเทศ วงเล็บปิด โดยถือกำเนิดขึ้นมาจากความผิดหวัง อย่างเสียขวัญของผู้ที่ก่อตั้งมันขึ้นมา ความตื่นตระหนกนั้นมากพอที่จะเปิดจิตใจให้กว้างยิ่งขึ้น และมองเห็นความจำเป็นแห่งยุคสมัยได้มากขึ้น การค้นพบนี้นำไปสู่การก่อตัวของอิทธิพลที่เด่นที่สุดอันหนึ่งของคนในชั่วอายุคนนี้ กฎ 15 ประการแห่งความสำเร็จ อันเป็นหลักของหนังสือเล่มนี้ ได้เกิดขึ้นมาในระยะ 25 ปี แห่งความยากจน ความลำบากและความล้มเหลว ดังที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นกับคนผู้ใดในชั่วชีวิตหนึ่ง สิ่งที่แน่นอนก็คือ เรื่องราวต่างๆ ที่ท่านได้อ่านในหนังสือเล่มนี้ เบื้องหลังของมันคือ การต่อสู้ที่จะต้องใช้การบังคับตนเอง และการค้นพบตนเอง อย่างที่จะไม่อาจบรรลุได้ หากปราศจากความยากลำบาก บนเส้นทางชีวิตนั้น คนทุกๆคนจะต้องแบกไม้กางเขนไปด้วย จงจำไว้ว่า ภายในอุปสรรคที่เป็นภาระของท่านนั้น พรสวรรค์ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของธรรมชาติ ย่อมจะมาสู่คนที่เผชิญกับความล้มเหลว โดยปราศจากความสะดุ้งกลัวหรือโอดควร เมื่อธรรมชาติต้องการสร้างคนผู้หนึ่ง และเขย่าคนผู้หนึ่ง และปลุกคนผู้หนึ่ง เมื่อธรรมชาติต้องการสร้างคนผู้หนึ่ง เพื่อให้ทำตามความตั้งใจของอนาคต เมื่อเธอพยายามด้วยฝีมือทั้งหมด และความปรารถนาสุดดวงวิญญาณ เพื่อสร้างเขาให้ใหญ่โตและดีพร้อม ด้วยไหวพริบที่เธอเตรียมเขาขึ้นมา วิธีที่เธอลงประตัก แต่ไม่ได้ทำให้เขาเสียคน วิธีที่เธอรับเขาให้คม และทำให้เขาหัวเสีย และชุบเลี้ยงเขามาในความยากจน วิธีที่เธอมักจะทำให้ผิดหวัง คนที่เธอเจิมให้อย่างศักดิ์สิทธิ์ เธอซ่อนเขาไว้ ด้วยความเฉลียวฉลาดเพียงไร ไม่หวั่นสิ่งใดที่จะพัดพาเขาไป แม้ท่าแท้ของเขาจะสะอื้นไห้ด้วยความระทม และด้วยความเย่อหยิ่งของเขาจะไม่ลืม สั่งให้เขาต่อสู้หนักยิ่งขึ้นอีก ทำให้เขาเดียวดาย นั่นเพียงแต่เพื่อเขาอันสูงส่งของพระเจ้าจะได้มาถึงเขา เพื่อเธอจะได้สอนเขาอย่างมั่นใจ ตามที่สิ่งสูงสุดได้วางแผนเอาไว้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อาจเข้าใจ ให้ตัณหาราคะมาให้เขาบังคับ วิธีที่เธอเคี่ยวเข็น เขาแทบเลือดตากระเด็น ด้วยการเขย่าแรงอย่างน่าหวาดกลัว เมื่อเธอเรียกเขามาอย่างสาหัส ดูสิ วิกฤตการณ์ ฟังเสียงตะโกนนั่น มันต้องเป็นการเรียกร้อง ผู้นำให้ออกมา เมื่อประชาชนต้องการผู้ช่วยให้รอด เขาจะมาช่วยนำประเทศชาติ นั่นธรรมชาติจะแสดงแผนของเธอ เมื่อโลกได้พบคนผู้หนึ่ง ความล้มเหลวจริงๆนั้นจะมีหาไม่ สิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นความล้มเหลวนั้น ตามปกติมิใช่อะไรนอกไปจากความพ่ายแพ้ชั่วคราว ขอจงมีความแน่ใจว่าท่านไม่ได้ยอมรับมันในฐานะสิ่งถาวร กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปค่ะ หนังสือเสียง The Law of Success